Iuno ตัวละครนักบวชสาวที่ใช้หมัดเป็นอาวุธประจำตัว แต่พอสู้จริง ใช้กงจักรแถมยิงธนูด้วย ก็ make sense ดีนี่ และนอกจากนี้เมื่อเรากดเข้าไปที่หน้ากลุ่มดาวของตัวละครนี้ มีขยิบตาฮั่นแน่ ทำเป็นเล่นไป เอาละความสามารถของตัวละครนี้แล้วก็รวมไปถึงกลุ่มดาว จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ อยากเติมเกมถูกกว่า เติมไว ไม่ต้องรอคิว ต้องที่ Wisdom Top Up รับเติมทุกแพ็คทุกเกมครอบจักรวาล เติมได้ทั้งระบบ ไอ ดี Pass และ ยู ไอ ดี เลือกเอาได้เลยตามใจคุณ ปลอดภัยแบบล้านเปอร์เซ็นต์ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง พร้อมทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สุดของร้านเติมเกมต้อง Wisdom Top Up รายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปเลย เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเจาะรายละเอียดแล้วก็เริ่มการแปลกันว่าความสามารถเป็นยังไงบ้างในเชิงลึกเนี่ย ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับจำคำศัพท์ ห้า คำนี้เอาไว้ให้ขึ้นใจก่อน นั่นก็คือ หนึ่ง Sentience สอง Lunar Cycle สาม Half Moon สี่ New Moon แล้วก็ ห้า Full Moon นะครับ Sentience เนี่ยจะเป็นถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือตัวของเกจ Forte นั่นเองเนาะซึ่ง Forte เนี่ยก็จะเก็บได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย หน่วย หนึ่งร้อย แต้ม มีวิธีการได้รับ สี่ วิธี หนึ่ง จากการใช้ Intro Skill เข้ามาในสนาม จะได้รับ Sentience สี่สิบ แต้ม สอง การใช้ Ultimate ได้รับ Sentience หกสิบ แต้ม สาม Resonance Skill เมื่อกดแล้วจะได้รับ Sentience ทั้งหมด ยี่สิบห้า แต้ม และ สี่ นะครับ จากการโจมตีปกติในโหมดตัวของ Lunar Cycle ที่เป็น Half Moon นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะฟังดูแล้วยังงงๆหน่อยว่าไอ้ข้อ สี่ นี่มันคืออะไร เดี๋ยวเราไปอธิบายกันอีกทีหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าจำเอาไว้ก่อนว่ามี สี่ วิธีตามนี้เลย มาเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับ ตัว Normal Attack เนี่ยไม่มีอะไรก็คือทำ damage ตามปกติก็เป็นการตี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 เฉยๆ ถัดมาใน part ของ Forte Forte เนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า Lunar Cycle นะ จากที่ทุกคนได้ยินกันไปเมื่อกี้ ในโหมดนี้เนี่ยจะมีอยู่ สอง phase ด้วยกัน นั่นก็คือ phase ที่ หนึ่ง คือ phase จันทร์ครึ่ง หรือว่า phase Half Moon สอง คือ phase จันทร์ดับ หรือว่า New Moon นั่นเอง ทีนี้วิธีใช้ตัวของ Lunar Cycle นะครับ การที่เราจะ trigger หรือว่าเข้าสู่โหมดนี้เนี่ย เราต้องทำยังไง วิธีใช้เนี่ยก็คือการที่เรากดใช้ Resonance Skill ชื่อว่า Closing Refrain หรือว่าการกดใช้ Ulti กดเสร็จปุ๊บ Iuno เนี่ยจะเข้าตัวของโหมด Lunar Cycle ทันทีเลย ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในโหมดตัวของ Lunar Cycle แล้วเนี่ย การใช้ Utility เช่นพวกสลิงหรือว่าการเปิดกดปีกบิน หรือกดกระโดดค้างเนี่ยนะครับ จะทำให้โหมดนี้เนี่ยมันจบลงทันทีเลย เพราะงั้นระวังให้ดี ทีนี้เรามาดูกันว่าตัวของ Half Moon แล้วก็ New Moon เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง phase แรกนั่นก็คือตัวของ phase จันทร์ครึ่งหรือว่า Half Moon นั่นเอง ผมจะขอเรียกว่า phase นี้เนี่ยเอาไว้ใช้เป็น phase ที่เอาไว้เก็บเกจ Forte แล้วกัน เนาะ โดยที่วิธีจะใช้ phase นี้นะครับก็คือการเข้า Lunar Cycle ปกตินั่นแหละ เมื่อเข้า Lunar Cycle มาแล้ว ตัว phase นี้เนี่ยก็จะเป็น phase ที่เป็นค่าเริ่มต้นให้เราโดยอัตโนมัติเนาะ ก็แน่นอนว่าตามชื่อมันเลย phase ที่เอาไว้ชาร์จเกจ Sentience หรือว่าเกจ Forte นั่นเอง แล้วก็เมื่ออยู่ใน phase นี้นะครับ การใช้ Heavy Attack แบบพิเศษ จะทำ damage ลมที่แรงขึ้น ซึ่งสเกลตามตัวของโบนัส Liberation Damage หรือว่าโบนัส ulti ที่เรามีจากตัว Echo นั่นเอง ประมาณนี้สำหรับ phase แรก ใน phase ที่สองนะครับตัวของจันดับหรือว่า New Moon วิธีเข้าสู่ phase นี้ก็เป็นการใช้ Heavy Attack แบบพิเศษเนาะซึ่งจะเป็นการสลับโหมดมาจากโหมดตัวของ Half-Moon นั่นเอง จุดประสงค์ของ phase นี้จะทำการเผาหรือว่ากินตัวของเกจ Sentience ใครที่นึกภาพไม่ออกเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกับตอนคาเมเลียกระโดดใช้ท่า E ที่เป็นท่า nuke เนาะแล้วก็หลังจากนั้นเวลาคาเมเลียโจมตีเนี่ยตัวเกจ Forte ที่เก็บมาเต็มเนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆ นั่นเอง การเผาเกจ Sentience ตรงนี้ของ Iuno นะครับจะเผาเพื่อทำการเพิ่ม damage การโจมตีของตัวเอง แล้วก็มีการ heal เพื่อน แล้วก็สามารถที่จะเก็บ Concerto ไปด้วยในตัวได้ในโหมดนี้นั่นเองนะ โดยที่เมื่ออยู่ใน phase นี้นะครับ การทำ damage จากตัวของ Basic Attack Resonance Skill หรือว่าการ Dodge Counter เนี่ย ก็จะเป็นการกินเกจ Forte เพื่อที่จะ buff นั่นเอง เอาล่ะ ทีนี้เราได้รู้ตัวของ สอง phase ใน Lunar Cycle ไปแล้วนะครับ Half-Moon ที่เป็นการชาร์จเกจ Forte นะครับ แล้วก็พอเกจ Forte เต็มปุ๊บ เราก็จะไปใช้เกจ Forte เผาเกจ Forte ในโหมด New Moon เพื่อเก็บ con แล้วก็ heal เพื่อนนั่นเองนะครับ พอหลังจาก สอง phase นี้ผ่านไป พอเราเก็บ Concerto ผ่านโหมด New Moon ได้เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวของ Heavy Attack ของ Iuno เนี่ยจะเปลี่ยนไป จะกลายเป็น Heavy Attack ที่ชื่อว่า Absolute Fullness นะครับ เมื่อเรากดใช้แล้วเนี่ย Iuno ก็จะทำการสร้างโดเมนสร้างอาณาเขตเนาะ ซึ่งโดเมนนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าจันทร์เต็มดวงหรือว่า Full Moon นั่นเอง ทีนี้ Full Moon เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง โดเมนมันทำอะไร อย่างแรกเลยก็คือมันจะทำการ heal เพื่อนแบบ Overtime ก็คือเด้งเลือดเรื่อยๆ ใครนึกภาพไม่ออกก็เหมือนกับวง Shorekeeper นั่นเองนะครับ ตัวละครที่ยืนอยู่ในวงนี้เนี่ยจะได้รับเลือดเด้งเรื่อยๆ แล้วก็มีการฟื้น stamina ด้วย นอกจากจะ heal แล้วก็ฟื้น stamina แล้วเนี่ย จะมีการแปะ stack Blessing of the Wan Light เรียกว่าเป็น stack พร damage ละกันพร buff นะครับ ซึ่ง stack ตรงนี้เนี่ยจะมีเงื่อนไขในการได้รับก็คือตัวละครที่ยืนอยู่ต้องเด้งโล่ได้ด้วยตัวเอง มี cooldown ในการแปะระหว่างหนึ่ง stack อยู่ที่ครึ่งวินาที ใครคุ้นๆ ก็จะมันก็จะไปเข้า gap กับตัว passive ของ Augusta เนาะว่าเมื่อ Augusta ทำ damage ก็จะมีการเด้งโล่ให้กับตัวเอง หนึ่ง โล่ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วิ ตรงนี้เนี่ยจะ combo กันได้ลงตัวพอดีเป๊ะเลย ทีนี้เงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือห้ามสลับตัว สมมุติว่าเราเอา Augusta เข้ามาตี แล้วเราตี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 ไปปุ๊บ เก็บ stack ได้ประมาณหนึ่ง แล้วเราทำการสลับ Augusta ออกเป็นตัวละครอื่นเข้ามา ตัว stack Blessing ตรงนี้ที่ Augusta เก็บมาทั้งหมดจะหายไปหมดเลยนะครับ ก็เหมือนจะส่งเสริมให้กับการเล่นเป็น Hyper Carry ซะมากกว่าในปัจจุบัน ส่วนในอนาคตเนี่ยก็ต้องรอดูกันว่าเป็นยังไงนะ พอพ้นเงื่อนไขไปแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าตัว Blessing ไอพร buff damage ตรงนี้เนี่ยมันทำอะไรได้ ตอนหนึ่ง stack จะมีการ amp damage ให้กับเพื่อนร่วมทีม สี่เปอร์เซ็นต์เป็น amp แบบที่วอรีนาทำได้นะครับ ไม่ใช่การ amp แค่ damage ธาตุนั้นๆ หรือว่าการ amp เป็น Heavy Attack โดยเฉพาะหรือว่าเป็น Liberation Damage โดยเฉพาะเนาะอันนี้เป็นการ amp ทุกอย่างเลยนะครับ ก็หนึ่ง stack ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ซึ่ง stack ตรงนี้เนี่ยเก็บได้สูงสุดที่ สิบ stack ก็เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ประมาณนี้สำหรับตัวของ Forte เนาะถัดมาใน part ของ Resonance Skill Resonance Skill เนี่ยจะ แบ่งออกเป็นประมาณ สี่ อย่าง ก็คือจะมี หนึ่ง Resonance Skill แบบปกติก็คือท่าธรรมดาทั่วไปนะครับ Iuno เนี่ยจะทำการพุ่งตัวไปข้างหน้าแล้วก็ทำ damage ลม Resonance Skill อย่างที่ สอง นะครับ Closing Refrain เราจะสามารถกดใช้ตัวท่า Closing Refrain ตรงนี้ได้หลังจากการใช้ Basic Attack Stage ที่ สาม หรือการใช้ Intro Skill เข้ามาในสนาม หรือการกดใช้ Resonance Skill แบบปกติ โดยที่เงื่อนไขนะครับ จะต้องไม่อยู่ในโหมด Lunar Cycle นะ พอกดตัวของ skill ตรงนี้เนี่ย ตัว Iuno ก็จะเข้าสู่ Lunar Cycle นั่นเอง ตามที่ได้บอกไปว่ามันมีวิธีการเข้า Lunar Cycle สอง แบบ นั่นก็คือการใช้ Resonance Skill ที่เป็น Closing Refrain หรือการกดใช้ Ulti นั่นเองเนาะ ถัดมา Unfinished Refrain วิธีใช้นะครับ จะต้องกดเมื่อเราอยู่ใน Lunar Cycle phase ของ Half-Moon ก็คือ phase แรกหลังจากเข้า Lunar Cycle นั่นแหละ โดยที่ skill ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ จะเป็นการทำ damage ปกตินั่นเอง และอย่างสุดท้ายนะครับผม Resonance Skill ที่ชื่อว่า Arc Beyond the Edge วิธีใช้ก็คือการกดในโหมด New Moon อันก่อนหน้านี้กดในโหมด Half-Moon แล้วก็พอเรา Half-Moon เสร็จปุ๊บ สวิตช์มาเป็น New Moon เราก็สามารถใช้ Arc Beyond the Edge ตรงนี้ได้คำอธิบายก็คือสามารถกดได้ สอง ครั้ง เมื่อกดแล้วเนี่ยจะทำ damage ลมที่แรงกว่าเดิม แล้วก็สเกลตามตัวของ Liberation Bonus เมื่อ Iuno เนี่ยโดนโดนท่าโจมตีมอนที่ตีแล้วทำให้กระเด็นหรือว่าลอยฟ้าอยู่เนี่ย เมื่อกดตัวของ Arc Beyond the Edge ตรงนี้แล้วเนี่ย Iuno จะสามารถเด้งตัวกลับมายืนได้ก็คือเอาไว้กันโดนขัดได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ ถัดมาตัวของ Resonant Liberation หรือว่า Ultimate นั่นเองเนาะ อันนี้ไม่มีอะไรมากก็คือจะทำ damage ลม ก็จะเป็น damage ที่ก้อนที่ค่อนข้างแรงนะครับ เนื่องจากตัวคูณมันค่อนข้างเยอะ หลังจากที่กดเนี่ยก็จะเข้าสู่ Lunar Cycle นั่นเอง ถัดมา Outro Skill Outro Skill นะครับจะทำ damage ลมใส่ศัตรูเนาะ แล้วก็เมื่อ Outro ออกนะครับ ตัวละครถัดไปที่เข้าสู่สนามจะได้รับ buff Heavy Attack Damage Bonus ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบสี่ วิ ตรงนี้ห้ามสลับตัวออกเหมือนเดิม ถ้าสลับตัวออกเนี่ย buff ก็จะหายนั่นเองนะครับ ถัดมาในตัวของ Inherent Skill Inherent Skill อย่างที่ หนึ่ง ของ Iuno เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อใช้ Basic Attack Heavy Attack Dodge Counter Resonance Skill Ultimate Intro เรียกง่ายๆว่าแทบจะทุกอย่างเลย ตัวของ Iuno เนี่ยจะได้รับโล่เป็นจำนวน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ตัวเองนะครับ เป็นเวลา สิบห้า วินาที โดยที่โล่ตรงนี้เนี่ยส่งต่อไม่ได้ ไม่เหมือนกับตัวโล่ของแบรนด์เนาะ ถัดมานะครับ Inherent Skill อย่างที่ สอง เขาบอกว่าเมื่อใช้ Intro หรือว่า Ultimate เนี่ยจะได้รับ Blessing of the Wan Light ทันทีเลย ห้า stack ตรงนี้ก็เอาไว้ช่วยเรื่องของ damage ส่วนตัวของ Iuno นั่นเองนะเอาล่ะ ถัดมาในตัวของกลุ่มดาว Iuno นะครับ เรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างในแต่ละกลุ่มดาว แล้วก็กลุ่มดาวไหนที่คุ้มค่าเนาะ เริ่มกันที่กลุ่มดาวแรกนะครับ เขาบอกว่าเมื่อ Iuno เนี่ยอยู่ใน Lunar Cycle เนาะ ตัว เอ ที เค ของตัวละครนี้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทันทีนั่นเอง แล้วก็เมื่อ Iuno เนี่ยอยู่ในตัวของอาณาเขตหรือว่าโดเมน Full Moon นะครับ ตัว Iuno เนี่ยจะมีการชาร์จตัว Resonance Energy ให้กับตัวเองเนี่ยหนึ่งแต้มต่อหนึ่งวินั่นเองนะครับ Resonance Skill ตัว Arc Beyond the Edge ที่เป็น Resonance Skill แบบ damage แรงๆ ใน phase ของ New Moon แล้วก็ตัวของ Heavy Attack แบบพิเศษตัว Absolute Fullness เนี่ยจะไม่สามารถถูกขัดจังหวะได้นั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นการ buff เอ ที เค ให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวละครนี้เล่นง่ายขึ้นสำหรับกลุ่มดาวที่หนึ่งเนาะ ในกลุ่มดาวที่สองนะครับเขาบอกว่าตัวละครที่มี stack ตัว Blessing ทั้งหมด สิบ stack เนี่ยจะได้รับตัวของ Damage Amp โปะเข้าไปอีกก้อนหนึ่งก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์รวมเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เพราะงั้นดาวสองเนี่ยจะเป็นดาวที่ buff ได้สูงสุดแล้วนะครับผม ถัดมาในกลุ่มดาวที่ สาม เขาบอกว่าเมื่อ Iuno อยู่ใน Lunar Cycle เนาะ damage ที่ทำได้จากตัว Moon Bow ตัวท่า Basic Attack Resonance Skill ตัว Arc Beyond the Edge ก็คือไอ้ท่าที่เป็นท่าแรงๆนะครับ แล้วก็ตัวของ Dodge Counter เช่นเดียวกันเนี่ยจะถูก amp ขึ้นก็คือแรงขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์หลังจากที่เราใช้ตัวของ Basic Attack ตัวของ Dodge Counter หรือว่า Resonance Skill สาม อย่างตรงนั้นที่พูดมาเนี่ยจะไม่ทำการ reset ตัวของ Cycle การโจมตีตัว Basic Attack อันนี้เนี่ยยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ว่ามันหมายถึงอะไร น่าจะเป็นการมันน่าจะไม่ต้องไปวน cycle ใหม่ ตั้งแต่ stage หนึ่งเนาะ น่าจะเป็นประมาณนั้น ถัดมานะครับในกลุ่มดาวที่ สี่ เขาบอกว่าเมื่อใช้ตัว Absolute Fullness เนี่ย Iuno จะมีการแจกโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนเลยนะครับ เป็นจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ตัว Iuno นั่นเอง ซึ่งโล่นี้จะคงอยู่เป็นเวลา สามสิบ วิ ดาวที่ ห้า นะครับเขาบอกว่า Iuno เนี่ยจะได้รับโบนัส ulti เพิ่มขึ้นแบบเพียวๆเลยก้อนหนึ่งก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรเลยแค่เนี้ยและในดาวสุดท้ายดาวที่ หก ตัวคูณของ damage ตัว Heavy Attack ที่เป็น Absolute Fullness เนี่ยจะเพิ่มขึ้น หนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์คือแรงมากๆ แล้วก็เมื่อใช้ตัวของ Absolute Fullness Iuno จะกลับเข้าสู่ตัว Lunar Cycle ทันทีเลย แล้วก็จะไปเข้าใน phase ของ New Moon ก็คือ phase ที่เป็น phase ทำ damage มีการ gen Forte มาให้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะงั้นหมายความว่าตอนแรกเราวนมาแล้วก็เราใช้ Half-Moon ใช่ไหมเก็บตัวเกจ Forte ไปรอบนึงก่อน เสร็จแล้วเราเข้าตัวของ New Moon ตีตีตีทำ damage แล้วเก็บ con เต็มเราใช้ Absolute Fullness เนี่ยเราจะวน combo ตัวของ phase New Moon ได้อีกรอบนึงก็หมายความว่าได้ทำ damage เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีการ Reset Cooldown ของตัว Resonance Skill Arc Beyond the Edge ที่มันกดได้ สอง ครั้งเนี่ย ทั้ง สอง ครั้งตรงนั้นก็จะถูก Reset Cooldown หมดเลย พร้อมใช้งาน ดาว หกเนี่ยจะเป็นดาวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างแรงมากๆเลยนั่นเองนะ ประมาณนี้สำหรับกลุ่มดาวนะครับ ทีนี้ถ้าถามว่ากลุ่มดาวไหนที่น่าเปิดจริงๆ ผมมองว่าสำหรับตัว Iuno เนี่ยกลุ่มดาวที่ สอง เป็นกลุ่มดาวเดียวที่น่าเปิดครับ กลุ่มดาวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ไม่ได้ไม่ได้อะไรขนาดนั้นทำให้ตัวละครมันเล่นง่าย ตามปกติของสไตล์กลุ่มดาวที่ หนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นทางผ่านมาเลยครับ ไปดีอีกทีจริง ๆ ก็คือตอนที่ถึงดาวที่ หก ประมาณนี้สรุปก็คือถ้าเกิดอยากจะ buff เพื่อนนะครับซึ่งจริง ๆ ตัวละครมันก็ควรจะเป็นตัว buff อยู่แล้วนะกลุ่มดาวที่ สอง เหมาะสำหรับคุณครับ ถัดมานะครับจะเป็นในเรื่องของ Echo เอ่ออย่างแรกเลยนะสิ่งที่ Iuno ควรจะใส่ควรจะเป็น Echo ที่เป็น สี่สามสามหนึ่งหนึ่ง ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ โดยที่จะใส่เป็นเซต Crown of Valor ทั้งหมด สาม ชิ้น แล้วก็อีก สอง ชิ้นเนี่ยจะเป็นเซตลมของ cartethyia อันใหม่ล่าสุดนะ หรือว่าจะเป็นเซตลมก่อนหน้านี้ที่เก่าลงไปหน่อย หรือจะเป็นเซตลมตั้งแต่ patch หนึ่งจุดศูนย์ เลยก็ได้นะครับ เนื่องจากว่า สาม เซตนี้เนี่ยเวลาเราใส่ สอง ชิ้นตัวของเอฟเฟกที่ให้เนี่ยมันจะให้โบนัสธาตุลมเท่ากันหมดเลยก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะงั้นใครที่มี stat ของเซตไหนสวยๆ ก็สามารถดึงมาใช้ได้เลยนะครับเอาละทีนี้พูดถึงเรื่องเซต Echo ไปแล้วเรามาดูเรื่องของ Main Stat กันบ้าง Main Stat ที่ Iuno ควรจะใส่นะครับ ผมก็จะแนะนำเป็น crit rate crit damage เอ ที เค หรือว่า Healing Bonus ตรงนี้เนี่ยได้หมดเลย เนื่องจากว่า crit rate หรือ crit damage เนี่ยสำหรับเคสที่คนอยากจะเล่น Iuno เป็น damage เพิ่มเติมนั่นเอง ก็สามารถที่จะใส่ crit rate crit damage ได้นะครับ ส่วนถัดมาไอตัว เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือสำหรับสายที่อยากจะให้ Iuno เนี่ย heal แรงๆ เพราะว่าในหน้าสกิลของ Iuno เนี่ยการ heal ที่ Iuno จะ heal ให้เพื่อนได้เนี่ยมันสเกลตาม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะครับเคสเดียวกับเวอรีนาเลย ตัว Healing Bonus เนี่ย อันนี้ผมให้เป็นเป็น choice หลังสุดแล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่าจะมีผลประโยชน์ที่ดีเท่ากับการใช้ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ใส่เอาไว้ก่อนเผื่อเอาไว้เนาะถัดมานะครับในคอร์สสามผมจะแนะนำเป็น Aero Damage หรือ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์แล้วก็แน่นอนครับคอร์สหนึ่งถัดมาเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ทั้งคู่เลย สอง ชิ้น เสร็จจาก main stat ไปแล้วเรามาดู sub stat กันบ้าง sub stat เนี่ย Iuno เนี่ยควรที่จะหา crit rate crit damage มาก่อน แล้วก็รองลงมาจะเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์กับ Liberation Damage นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าสลับที่กันได้ แล้วแต่ว่าคุณอยากจะเล่นสายไหน สาย heal คุณก็ให้ความสำคัญกับ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์มาก่อนเนาะ ส่วนถ้าอยากจะเล่นเป็นสาย damage เนี่ย ก็ให้หาโบนัส ulti หรือว่าโบนัส Liberation Damage นั่นเอง อย่างสุดท้ายรองลงมาก็จะเป็น Energy Regen ประมาณนี้เนาะ ถัดมานะครับ ความสามารถของประจำตัวอาวุธประจำตัว Iuno เนี่ยทำอะไรได้บ้าง หน้าเปิดไหม base stat จะให้มาเป็น เอ ที เค ห้าร้อยถ้วนๆเลย แล้วก็ stat รองจะให้มาเป็น crit rate อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เนาะ Passive มีการเพิ่ม เอ ที เค สิบสองเปอร์เซ็นต์ให้กับผู้สวมใส่ แล้วก็เมื่อใช้ Intro หรือว่าใช้ Liberation ตัว Skill Ultimate เนี่ย จะมีการ buff โบนัส ulti ให้กับผู้สวมใส่เป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วินาที แล้วก็สุดท้ายจะมีการเจาะตัวของ Defense ศัตรูจำนวน เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์เมื่อตัวละครที่สวมใส่อาวุธนี้เนี่ยได้รับโล่ จะเจาะ Defense ตรงนี้เป็นเวลา เจ็ด วินาที ซ้อนทับได้สูงสุดอยู่ที่ ห้า ครั้ง cooldown ของแต่ละ stack การซ้อนทับเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วินาที แล้วก็เมื่อมีการใช้ Intro นะครับ ไอตัว stack ตรงนี้เนี่ยจะเต็มทันทีเลย ห้า stack ก็คือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที คิดว่าน่าจะทำมาให้ intro เข้ามาที่ตัว Iuno แล้วก็ทำการ ulti เพื่อทำ damage ที่รุนแรงใส่ศัตรูก่อนที่เราจะเข้าตัว Lunar Cycle ไปวนแล้วก็สลับตัวออกไปที่ Augusta นั่นเองเนาะทีนี้ประจำตัวเนี่ยน่าเปิดแค่ไหนส่วนตัวนะ ถ้าใครที่ต้องการที่จะเปิด Iuno มาเพื่อ buff ตัวของ Augusta เนี่ยประจำตัวไม่จำเป็นต้องเปิดเลยครับ แล้วก็ใครที่ไม่ได้เน้นแฟชั่นก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเนาะส่วนใครที่อยากจะเอา Iuno มาเล่นเป็นตัว damage เสริมเพิ่มเติม ประจำตัวเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเป็นอันดับหนึ่งอย่างแน่นอนประมาณนี้ ผ่านจากอาวุธประจำตัวไปแล้วเรามาดูกันว่าลำดับความสำคัญของอาวุธเนี่ยควรที่จะใช้อะไรบ้างเนาะอย่างแรกเลยก็แน่นอนครับว่าประจำตัวต้องมาก่อน แล้วก็รองลงมาเนี่ยผมจะเชียร์ให้เป็นประจำตัวของเหยาที่มีการ buff โบนัส ulti ให้เหมือนกัน แล้วก็จะเป็น Battle Pass ใหม่นะครับ บี พี อันใหม่เนี่ยค่อนข้างใช้ได้กับ Iuno ได้ดี หรือว่าจะเป็น บี พี อันเก่าก็ได้นะครับ มีตัวของการ buff โบนัส ulti เหมือนกันเลย แล้วก็รองลงมาอย่างสุดท้ายนะครับ ผมจะให้เป็นอาวุธถาวรละกัน อาวุธตัวถาวรที่ให้ stat เป็น เอ ที เค แล้วก็ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยมีการสลับกันได้เล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่น Iuno เป็นสาย heal แรงๆ heal เต็ม steam เลยเนี่ย ตัวของอาวุธถาวรเนี่ย ผมว่าน่าสนใจมาเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ได้ ก็มีการสลับกันได้แล้วแต่ว่าคุณอยากจะเล่นสาย damage หรือว่าคุณอยากจะเล่นสาย heal นั่นเองเอาล่ะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมจะสรุปให้ว่าตัวละครนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็มันน่าเปิดไหม มันเล่นกับใครได้บ้าง ตัวละคร Iuno นะครับ สามารถที่จะทำ damage ได้ดีในระดับหนึ่ง มีการ heal เพื่อนที่ค่อนข้างแรงสเกลตาม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ของตัวเองเนาะ แล้วก็มีการ buff ตัวของ amp damage รวมถึง buff Heavy Attack จาก Outro ด้วย คอนเซปต์ของตัวละครคร่าวๆเนี่ยมันจะอารมณ์ประมาณ Shorekeeper รวมกับเวอรีนาแล้วก็ผสมกับแคนเทเรล่า Shorekeeper เนี่ยจะเหมือนในเรื่องของการกางโดเมนกางอาณาเขตให้เพื่อนเนาะ แล้วก็เวอรีนาเนี่ยจะเหมือนในเรื่องของความแรงในการ heal ซึ่งมันสเกลตาม เอ ที เค ใช่ไหมมัน heal ได้บ่อยแล้วก็ heal ได้แรงนะครับ ตรงนี้จะเหมือนเวอรีนาแล้วก็ตัวของ damage ส่วนตัวเนี่ยปานกลางไม่มากไม่น้อยละกัน ผมจะให้อยู่ประมาณแคนเทเรล่าก็คือตัวเจแมงกะพรุนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเหมือน ทรี in วัน ของ สาม ตัวนี้เนี่ยรวมอยู่ในตัวเดียวประมาณนี้ ทีนี้ตัวของทีมทีมที่เล่นได้ณปัจจุบันที่ตัวละครกำลังจะเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น Augusta น่าจะเป็น best in slot แล้วก็ดึงประสิทธิภาพออกมาได้ดีที่สุดเลย แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังไม่มี choice ในการเล่นมากมายเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากตัวของ Outro Skill Iuno Buff ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ก็สามารถที่จะเอาไปเล่นกับตัวจี้หยานได้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมยังไม่แน่ใจว่าเมื่อเอาไปเล่นจริงๆแล้วเทียบกับมอร์เตฟี่ที่ buff อาจจะ Heavy น้อยกว่าประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่มอร์เตฟี่เนี่ยให้ เอ ที เค ด้วย มันจะโอเคกว่าหรือเปล่า หรือ Iuno จะดีกว่า นอกจากนี้ไม่มีแล้วครับ เนื่องจากว่า Iuno เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง fix ว่าจำเป็นจะต้องเล่นกับตัวละครที่สามารถเด้งโล่ให้ตัวเองได้ในระยะเวลาที่มันค่อนข้างถี่ เพื่อที่จะได้รับไอตัวของ buff damage ไปได้เต็มที่ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครอื่นๆเนี่ยอย่างเอาไปเล่นกับจี้หยาน ตัวจี้หยานเนี่ยมัน gen โล่ให้ตัวเองไม่ได้นะครับ เพราะงั้น blessing ตรงนี้เนี่ยมันจะหายไปเลย มันจะสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะงั้นตอนนี้ comp แล้วก็ทีมการเล่นของตัวละคร Iuno ตอนนี้ค่อนข้างที่จะแคบมากๆ เนื่องจากตัวละครในเกมที่ใช้ตัวโบนัส Heavy Attack เนี่ยมันก็มีค่อนข้างที่จะน้อยอยู่แล้ว แล้วก็ยังมีเงื่อนไขจากตัวของพรที่จำเป็นจะต้องเล่นกับตัวที่ gen โล่ได้ทีๆอีก งั้นเนี่ยตอนนี้นอกจากจี้หยานกับ Augusta ไม่มีใครแล้วครับสำหรับใครที่อยากจะเปิด Day วัน อันนี้ก็ต้องลองเก็บไปพิจารณากันดูนะ เอาละก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ของการแปล skill แปลกลุ่มดาว แปลความสามารถอาวุธ แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวแนวทางการปั้น ในส่วนของการปั้นแนวทางต่างๆ แล้วก็ความคิดเห็นเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เมื่อตัวละครนี้เปิดตัวแล้วก็ถูกใส่เข้ามาในเกมนะครับ เพราะงั้นข้อมูลทั้งหมดนี้มีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย มีความคิดเห็นยังไงสามารถที่จะพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมคนละหนึ่งทีแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้นั่นเองเนาะ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ